รถ Benz นะครับ W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ มีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ รีโมทกดเปิดกดปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ก็ไม่มีเสียงดูดนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากผมได้ทำการถอดเบ้าสตาร์ทออกมาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ก็มีปัญหาเบ้าสตาร์ทเสียนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนเบ้าสตาร์ทพร้อมย้ายข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำกุญแจดอกใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนเบ้าสตาร์ทนะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบต่างๆ สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์โค้ดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดไม่ได้ บิดสตาร์ทไม่ได้ หรือรีโมทกดได้ บิดสตาร์ทแล้วรถไม่ทำงานนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ